ตาเอ๋สวัสดีจ้า ทุกทุกคน ข้าวรอบเย็น กินแบบรีบๆด้วยนะ คนอื่นยังไม่กินเลย คนอื่นก็ไม่ได้หยุดมือเหมือนกันนะ อ่ะ อาปากให้ก่อนเลย เอาจัดไปข้าวเหนียวคำใหญ่ๆลาบนิดเดียวพอเปลือง กินเยอะไม่ดีหรอกอ้วนเอา เอาดิ อืมเอาป้อนนี่เอาดิ ไม่เอากินเอง นี่ไปส่งพริกสองรอบ ตกตกหล่นหล่นสุดท้ายไม่พอ ต้องทำเพิ่ม เร่งอะกลัวพรุ่งนี้ไปส่งไม่ทัน ย่าจะทำแค่ เขาสั่งไง เขาสั่งมาแล้วก็เตรียมของไว้แค่นั้น บางทีก็ลืม ใครมาคุยไว้ก่อนแล้วก็ลืม ไม่มีคนตัวไม่มีคนท้วงก็ลืม หายไปเลย วันนี้ก็ลืมคนหนึ่ง คนงานดูของหน้าจอเดี๋ยวเปลี่ยนกล้องเปลี่ยนมุมหน่อย เชิญเพื่อนเขียวอยากกินมา มานั่งกิน เพื่อนมากินข้าวด้วย
น้ำพริกอร่อยเนาะทีเนี้ย
ทำไม่พอ มันหล่น มันตกตกหล่นหล่นก็เลย
เราสั่งให้มัดโชว์
ไม่ใครนะ
มัดโชว์
ทำไมอ่ะ
พี่เอ๋เขาฝากให้เมียเขา
ฝากมาจ่ายบัญชีมั้ง บัญชีบ้านพี่สองพันกว่า
ฝากไว้หกพันห้า
อืมเรียก เรียกเพื่อนกิน
นี่อะไรอ่ะแดงๆเนี่ย
ลูกไอ้นั่นไงที่แอปมันอยากกินอ่ะ
เดี๋ยวดิ
มันเหมือนหัวไชเท้าอ่ะ
อร่อยไหม
มันหัวไชเท้าไหม <laughs> มันเดินไปเลย มันกินลูกอันนี้มันไปเลย ไม่อร่อยนะ ก็มันเหมือนหัวไชเท้าอ่ะ เหมือนหัวไชเท้าอ่ะ
แพงไหม แพงไหม
หกลูกสิบเจ็ดบาท พี่ซื้อมาชิม พี่ก็อยากกิน พี่ก็เลยซื้อมาชิม
เนี่ยต้องกินนะเพราะมันแพงแต่ขายก็ไม่ได้กินของเขาด้วย
ไงเป็นว่าพี่จิ๋มซื้อที่ไหนบอกซื้อแมคโคร มันเปื่อนๆนะ
อืม
แต่มันกรอบ
ได้ทำงานเหรอ
ไม่รู้อะ เปล่านี่ไม่ได้คุยกับแอปไม่ได้ไลฟ์สด
อืม
อัดวิดีโอ
กินข้าวกินปลาบ้างได้
พี่ไปสั่งน้ำพริกรอบสองมา
จริงเหรอ
ยังไม่ได้นั่งเลย เร็วๆเลยว่ะผัดคืนนี้ว่ะ จะบ้าตายตวงของให้มันไม่ทันเลย
เออ
อืม
เดี๋ยวก็ไม่มีที่เก็บตังค์แล้ว
ไอ้พี่เรียกกินข้าวยังไม่กินว่ะ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนกัน
ไม่ต้องทำมากไม่อยากไปเจอที่ประจวบโชค
<laughs>
ไม่เอาเลย
ไปด้วยกันหมดเนี่ย ปลาส้ม
ไม่เอาเลย
ไอยมบอกว่าอร่อยมันกรอบดีวะ มันปลาส้มเมื่อวาน ย่างเหลือ ย่างเหลือกินได้กินเถอะ ทิ้งเสียของเสียข้าวเสียของ
ไอเนี้ย มันจะเหมือนมันแก้วก็ไม่ใช่
แต่ว่ายายไพบอกเหมือนมันแก้ว
มันมันมันแต่มันเฟื่อนๆน่ะ คุณภาพไหม มันมันแต่มันเฟื่อน
ฟังเอานะมันมันแต่มันเปื่อนๆเอาจานลูกแรดิสอ่ะ
ๆที่ลูกไอ้นั่นกินอ่ะที่ป้านีกินแบบนี้ใช่ไหมอย่างนี้เหรอ
ใช่ แบบนี้เลย
นี่ใครสั่งอีกอ่ะ
ในนี้แหละ ขอเจี๊ยบด้วย รับอย่างสี่โลไม่ทำให้มันเลย
สงสัยพี่เหลี่ยมสั่งนี่จะไปให้ ที่ด่าน
บอกพี่เลียมว่าพรุ่งนี้นะเพราะว่าเดี๋ยวผัดคืนนี้ คือแรกบอกแกให้ว่าจะฝากนี้ไป ไอ้มันฝากตังค์มาให้อยู่อะ ค่าน้ำพริกอะ
ตอนนี้เจอแอปไหมล่ะ
ลุงเทือกลงไปพี่จอดข้างๆมันไม่มีที่จอด จอดกลางถนนเลยแล้วให้ลุงเทือกวิ่งลงไป มืออาชีพ ให้ผัวทำคนเดียวแล้ว ไงแล้ว ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโคตรไวอะ มันเดินอะ
พี่ไก่ทำทำพูดให้มันรู้เรื่องบ้างนะเป็นภาษาคนด้วยนะ ประจวบโชคเขาก็ครบแล้วคนก็ไม่ต้องการเพิ่ม
<laughs> ยายลาบ
อืม
เรามีสุดท้ายเราก็มีเพื่อนกินนะเพราะว่าผักชีกับ ยายแกยังไม่กินโอ้ยเหลือเยอะเลย ตักเอก ยังไม่หมดเสียดาย
เรามาทันเวลาเรามาทันของกิน
อ่ะ
กินเสร็จแล้วก็ไป
เจ๊เขียวเอากดน้ำหลบดิกล้องฉันอะ ปลาส้มก็อร่อยไหมปลาส้มอร่อยไหม ส้มย่างเมื่อวานยังอร่อยเลยกินสักคำไหม อ่ะ
โอ้ยคำนี้ตายเลยเนี่ย
<laughs> ลูกทุ่งนะชีวิตลูกทุ่งอย่าว่ากันนะ กินร่วมกันไม่เป็นไรไม่มีใครรังเกียจใคร ไอเขียวว่าเหมือนอะไรนะเหมือนลูกเลยนะ
มันแก้ว
มันแก้วป้าเหมือนบอกเหมือนลูกมันแก้วเหมือนกันใช่
แต่มันเฟื่อนๆไงมั้งมันไม่หวานเหมือนมันแก้วนะ เอ้าใหญ่มันเข้าปากเลย แจ้งรัฐบอกว่าเจ๊บอกว่าตังค์คืนก่อน
ทำไม
น่าเสีย
เหรอแกล้งมันเหรอ นี่ก็โรคจิตอ่ะ
ฮะ
ชอบแกล้งคนอื่น
ไม่เรื่องตังค์ไม่พอเพราะต้องจ่ายให้พี่จิ๋มนั่นหกพันปลานี่เดี๋ยวต้องให้ไอ้ไอ้โซก่อนอีกหกพันห้า
ให้ใครนะ
เมียเมียพี่เอ๋
ให้เท่าไหร่นะ
พันห้า
แล้วทำไมให้เยอะ
ไม่รู้พี่เอ๋เขาฝากตังค์มา
กุ้งตัวเล็กมีแค่นี้เหรอรวมแล้วใช่ไหมตะกี้
ฮะ ป้าใช่เมื่อกี้ป้าเพิ่มไปแล้วใช่ป่ะสองขีดป้า แต่อันนั้นอันนั้นชุดเล็ก
ก็เหมือนกับว่าตังค์มาพี่เอ๋ให้เจ๊ไปเลยให้มาเอาที่นี่ พี่ยายปอกเปลือกมา
ไม่ปอก แค่เป็นลูกไม่ได้
ฮะ
อืมปลาส้ม ปลาส้มโคตรอร่อยอะขอบอกอะ แต่เราไม่ได้ ฝานหอมฝานไอ้นี่เรากินแต่ลาบ
เห็นไหม ปลาส้มเขาอันเนี้ยที่เป็นเม็ดๆเนี่ย คือไม่ใช่เม็ดข้าวมันหนอนถึงอร่อย หมอให้ดีๆนะเนี่ยเขาเลยบอกว่าอร่อย
เลว
ปลาส้มกินปลาร้าไม่กิน
เนี่ย มันไปดูหมอมามันบอกว่าหมอบอกจะมีศัตรูเพราะปากตัวเอง เนี่ยมันแหละ เพื่อนไม่ได้เอง
ทุกใจ
ทำเป็นหมดแล้วตวงของไม่ได้อย่างเดียว แต่ตวงกุ้งให้มันไม่ทันแล้ว
เดี๋ยวเรือออกเปล่าชุมพรนะ
ออกแล้ว
ออกแล้วใช่ไหม
แม่
อืมเขาถามทำไมก็ไม่ตอบ
ไอ้ค่ะ
ฝากปลาส้มไปบ้าน
เขาบอกว่าพศหกสามอ่ะ สี่สี่หรือหกจังหวัดว่าที่จะกลายเป็นอยู่ในใต้ใต้ท้องทะเลอ่ะ ดรสมิธบอก
กรุงเทพปะ
เฮ้ยเจ้าวันนั้นก็
กรุงเทพอ่ะสมุทรปราการ
วันนั้นก็อะไรวะ เชื่อ
เขาบอกว่า
ตายหลายคนอะไร
ถ้าตายก็คือตายหมดอ่ะอย่าให้เหลือถึงว่า
ลายลาบอร่อยไหม
น่าอร่อยนะ
ออกเสียงไหมเลย แสดงว่าอร่อยไม่จริงนี่หว่า บังคับให้ออกเสียง เรากินคนเดียวเราบอกอร่อยก็ต้องมีคนเชื่อใช่ไหม <laughs> ข้าวเหนียวนิ่มไหมข้าวเหนียวแช่แป๊บเดียวอะ
เนี่ยค่ะ
ข้าวเหนียวแค่ครึ่งชั่วโมง พริกที่แอะให้มา
ไม่กดอ่ะ
พริกป่น เป็นขวด
ซื้อที่ไหน
เขาเป็นพี่น้องกันเปล่าวะแอ๊กับอ้วนอ่ะ
ก็ที่ น้ำยาปลาร้า
แอกับอ้วน
ที่ว่าไอ้น้ำปลาร้ากับเส้นขนมจีนอ่ะเขามีพริกป่นขายด้วย
ค่ะ
เนี่ย
มันสั่งมา
พี่ก็เลยใส่ลาบไป
พวกบอกว่าแอกับอ้วนเป็นพี่น้องกันเปล่า
อย่ามาว่าน้องเขานะ ไม่ใช่น้องเกี่ยวนะ
ไม่กล้าไปที่มันนะ
ทำไมอ่ะ
ถูกหวยถูกลอตเตอรี่หลายใบ
จริงถูกอีกแล้ว
สองห้า
ถูกอีกแล้ว
ก็มันบอกนี้ตั้งนานแล้ว
วันนั้นมันบอกพี่อยู่
โพสในเฟซอยู่เห็นปะ
แต่พี่บอกว่าพี่ทิ้งเฟซไอ้ทิ้งหวยไปแล้ว
เมื่อกี่ใบนะ เฉพาะถูกของพี่เหลี่ยมมาหมื่นกว่าบาทนะ สองห้า
ถูกถูกไอ้นี่ด้วยเหรอ
อืม
อืม
พี่เหลี่ยมเมื่อคืนพี่เหลี่ยมเก็บตังค่าหวยอะ มาคุยที่บ้าน
แล้วพี่จิ๋มซื้อดิพี่บอกว่า เลิกแล้วแอะเหนื่อยเหลือเกินกับหวยเนี่ย
มี
วิ่งพันกว่าบาทไม่ไหวแล้ว
ซื้อซื้อของพี่เหลี่ยมไปพันแปดสองคนผัวเมียขนาดตัวละสิบบาท สิบบาทอะตัวตัวละสิบบาทสองคนผัวเมียเราไปพันแปด แล้วไม่สูงไม่เฉียดไม่อะไรเลย
นั่นแหละเหนื่อยไหมล่ะหวยอะ
เดี๋ยวที่บ้านไม่มีอะไรกินเลยต้องมาหากินบ้านเพื่อนบ้านนี่แหละ นี่พอกินเราพอกินสิบกินอิ่มแล้วเราก็กลับบ้าน
อิ่ม
ฮะ
อิ่มบ้านเพื่อนไหม
กินบ้านเพื่อนอันนี้คือนิสัย
ยายอิ่มแล้วเหรอ ยายเบื่อเขียวใช่ไหมเดินหนีอะ
พูดไม่ทัน
พูดไม่ทันยายบอกพูดไม่ทันเขียว
นะ
พี่ก็อิ่มแล้วเนี่ย เอาปะ ฮะ
ไม่เอา
เหลือไว้ให้ยายแก้วกับ เลิก เลิกแม่มันเครียดจน ฝาชีไม่ได้เครียดจนไม่เข้าห้องน้ำมาสองวันแล้ว ทำมันพริกเอามาเค็ม
ระบบข้างในรวนมาแล้วไม่ทำงาน ตับไตไส้พุงหยุดการทำงานเหลือแต่มือกับขาทำงานอย่างเดียว
นอนกลางคืนก็ไม่ค่อยนอนเว้ยพี่แกพี่แกแบบ
พี่ไก่ก็ชอบคิดเหตุการณ์
อืมอืมอืม
ไปก่อนเงี้ย จริงๆนะ พี่กันไก่อะ
อืมมีคนมาช่วยเมาส์เหรอเมาส์ผัชี <laughs> ไม่ได้ยินไม่ได้ยินกำลังตั้งสมาธิกับกุ้งอยู่คั่วกุ้งอยู่
บอกให้เขารวยนะ บอกให้เขาขายน้ำพริกรวยๆนะเขาบอกว่าเดี๋ยวไปเจอกันที่ประจวบ เลยบอกว่าถ้าไปประจวบโชคไม่เจอกันนะให้เขาไปคนเดียว ผัวพี่เขาอะ
จะไปประจวบโชคอยู่เรื่อยเลย เอาเอา
ฮะ
อีกคำนะ
เต็มใจเลย
อีกคำนะ อิ่มแล้วไม่ไหว
อืมอ่ะ
เยอะแยะไม่ใช่นะเนี่ยกินไปดิ เนี่ยในหม้อนี่ต้องเยอะหน่อยไหม
ไม่เอาไม่เอา
ยายแก้วก็กินไม่เยอะกินนิดเดียว เมื่อคืนเลยพี่พี่แกอร่อยปลาส้มเว้ยพี่แกกินข้าวเติมข้าวสองรอบอ่ะ
เอาส้มมา
พี่แกกินน้อยจริงนะยายแกแต่ว่าพี่แกเติมข้าวสองรอบเมื่อคืนอ่ะอร่อยปลาส้ม พี่แกกินตรงท้อง
ลาบก็อร่อยนะ
เดี๋ยวไปป้อนปลาชีก่อน เดี๋ยวไปป้อนปาจี ลาไปแล้ว มาให้ดูแค่นี้แหละ บ๊ายบาย I love you แล้วนะจุ๊บ เอาลาบ <laughs> ลูกจ้าง นั่งคั่วกุ้งเรียบร้อย